ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีตรวจเยี่ยมความพร้อมเปิดภาคเรียน On-Site วันแรก ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการตำบลบางกร่างอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรี ดร.สุจินต์ ไชยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีพร้อมคณะและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมความพร้อมการเปิดเรียน On-Site วันแรกเพื่อเป็นการเฝ้าระวังและป้องกันการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ส่วนการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนมาเรียนแบบสลับสัปดาห์ตามการแบ่งกลุ่ม A และ B หรือแบ่งครึ่งหนึ่งเรียนที่โรงเรียนอีกครึ่งหนึ่งเรียนที่บ้านผ่านระบบออนไลน์ และภายในโรงเรียนยังดำเนินการตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดเช่นเว้นระยะห่างจัดห้องเรียนมีการจำกัดนักเรียนเข้าเรียนมีจุดล้างมือ การประเมินความพร้อมการจัดการสอนรวมถึงแผนเผชิญเหตุหากพบบุคลากรและนักเรียนติดเชื้อโควิด -19 หรือมีความเสี่ยงสูงซึ่งสัปดาห์แรกของการเข้าเรียนของนักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ มีการแบ่งกลุ่ม A และกลุ่ม B จะมีการตรวจหาเชื้อแบบ ATK ทั้งหมด 100% จากนั้นจะเป็นการสุ่มตรวจนักเรียนที่มาโรงเรียน 10% สัปดาห์ละ 2 ครั้งเพื่อสร้างความมั่นใจในรั้วของโรงเรียน นิวส์ 24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน